กูแตกนะ มีคนวิ่งออกทางหลัง เชี่ย มีคนถือมีดจริงๆครับทุกคน ไอสัตว์วิ่งไปพร้อมมีดเลย
ปริศนาผีหลอนกลางเมือง ร่ำลือถึงเงาดำพลุบโผล่อยู่ในอาคารร้างกลางเมือง บ้างก็ว่าเป็นเจ้าที่ที่อาศัยอยู่ในต้นโพใหญ่อันเก่าแก่ บ้างก็ว่ามันคือวิญญาณเร่ร่อนตะลอนโผล่มาให้คนดวงตกได้ผ่านพบ หลายคนคิดอยากจบปัญหาจึงหาเวลาแอบเข้ามาพิสูจน์ แต่ก็ต้องวิ่งชะลูดเพราะพบเงาเหล่านั้นพลุบโผล่ในความมืดจริง บางคนเจอเสียงประหลาดปึ้งปังโหยหวนขู่ตะคอกคล้ายต้องการขับไล่เพราะกูจะสิงสถิตอยู่ที่นี่พวกมึงมารบกวนกูทำไม มึงไม่กลัวผีใช่ไหม ถ้ารับรู้ถึงการมีอยู่แล้วจงรีบไสหัวไปให้ไกลและอย่ากลับมาอีก และอย่าลืมกรวดน้ำให้กูด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะจบไม่สวย ว่าแต่ว่าอยากจะถามเหล่าผีร้ายเกเรทั้งหลายเอ๋ยตามมารยาทแล้วก่อนที่มึงจะเข้ามาเฮี้ยนและเบียดเบียนผู้อื่นมึงได้ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เขาแล้วหรือยัง ว่าเขายอมให้เข้ามาเฮี้ยนในที่ดินของเขาหรือไม่ แล้วอย่างนี้ใครกันแน่ที่เบียดเบียนใครก่อน เบื้องหลังเรื่องผีมักมีความจริงบางอย่างซ่อนไว้เสมอ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเพื่อพิสูจน์หาความจริงให้เป็นที่ประจักษ์หรือต้องการเพียงตัดบทและแค่บอกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ผมก็อยู่นั้นหนึ่งสถานที่นะครับที่บอกได้เลยว่าเป็นสถานที่ที่รกแล้วก็ร้างแต่ที่แน่ๆนะครับมีกรรมสิทธิ์นะครับผมมีผู้ครอบครองนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ภารกิจของเรานะครับนั่นก็คือมาพิสูจน์แล้วก็ค้นหาความจริงนะครับผมเชื่อว่าทุกๆสถานที่ที่มีเรื่องผีเกิดขึ้นนะครับผมสถานที่แห่งนั้นจะมีความกลัวและภายใต้ความกลัวนั่นเองนะครับมักจะมีความจริงบางอย่างที่ซ่อนไว้เสมอและสถานที่แห่งนี้นะครับผมมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องผีนะครับเพราะว่ามีหลายๆคน เห็นผีเห็นเงาประหลาดนะครับผุบผุบโผล่โผล่นะครับแล้วสร้างความหวาดกลัวนะครับมีน้องๆหลายๆทีมนะครับผมที่เป็นสาย paranormal นะครับผมมาทำการพิสูจน์แต่กลับยังไม่ได้คำตอบอะไรที่แน่ชัดเพราะหนีออกไปกันก่อนนะครับมีทั้งเงาประหลาดมีทั้งเสียงประหลาดเกิดขึ้นนะครับมีการขว้างยันขว้างปาเลยทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ทุบปึงปังนะครับแล้วเสียงอะไรต่อมีอะไรหลากหลายรวมทั้งเสียงโหยหวนเสียงขอความช่วยเหลือเสียงขับไล่เยอะแยะมากมายนะครับผมจนทำให้มีเรื่องผีเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้บนพื้นที่กว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ4 ไร่นะครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้คำตอบมันคืออะไรเราจะไปไขพร้อมๆกันทุกๆท่าน จุดนี้นะครับจุดที่ผมอยู่นะครับไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะครับ เสียงอะไรวะ อ๋อเจอแล้ว อันนี้ มีอยู่ทีมหนึ่งครับทุกคนเข้ามาบอกผมเจอห่อผ้าไม่รู้เหมือนห่ออะไรแค่เจอห่อผ้าก็สับแล้วนะครับผมมันคือถุงธรรมดานะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร จุดนี้นะครับผมก็มีเรื่องเล่าแปลกๆเกิดขึ้นกับเสียงปริศนานะครับผมปึ้งปึ้งปังปังนะครับจนทำให้ต้องพากันวิ่งออกนะครับเพราะไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งใดที่แอบแฝงอยู่ด้านในกันแน่นะครับผมมันไม่สำคัญว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะครับสำคัญที่ว่าสัตว์เอ้ยพระเจ้าใครเข้าห้องน้ำคนสุดท้ายทำไมมึงไม่ลาดโอ้โหที่เขามีเจ้าของดูดิมีการปิดฝาทำลายหลักฐานอีกเหมือนน่าจะมีใครบางคนมาทะเลาะกันในห้องน้ำนะครับทุกท่าน คนไม่ดีนะครับผมที่แอบแฝงอยู่ในสถานที่อาโคจรหรือรกร้างนะครับกับผีที่มองไม่เห็นนะครับคุณคิดว่าสิ่งใดมันน่ากลัวกว่ากันสหาย
ด้านในเหมือนมีความเคลื่อนไหวตลอดเลยนะพี่
เหมือนพี่เจอหลักฐานแล้วว่า ทุกๆคนครับ นี่คือความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนะครับทุกๆคนผม GOD DRAGON นะครับเป็นคนตรงไปตรงมานะครับหากผมเจอสิ่งใดที่ผิดสังเกตผมจะพูดเลยผมจะไม่เอาเรื่องผีนะครับมารวมกับเรื่องเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้คลิปของผมนั้นดูน่าสนใจนะครับแล้วก็เรียกเรตติ้งนะครับทุกท่านนะสิ่งใดที่ผมเจอผมจะบอกไปอย่างนั้นครับทุกๆคนและตอนนี้นะครับผม เหมือนผมเจอความจริงหลายๆสิ่งนะครับที่ถูกซุกซ่อนแล้ว มีรูปโป๊ครับทุกท่านมีรูปโป๊ด้วยครับผม นะครับที่ถูกฉีกมาเพื่อที่จะทำเป็นอุปกรณ์เสพนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์เสพที่เราเจอเยอะแยะนะครับมากมายหลายๆชนิดนะครับทุกท่านรูปโป๊มากมาย อาจจะมี นะครับแป๊บหนึ่งโอ้โห โอ้โหทุกคนครับ มันคือ คลังแสงเลยครับทุกท่าน ผีไม่น่ากลัวเท่าพวกเฮียดีนะครับผมบอกได้เลยนะครับสำหรับใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอดูผีผมบอกได้เลยว่ามันไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับผมแต่เรื่องจริงในสิ่งนี้ที่แอบแฝงอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับผม ใครอะ โอ้ยเล็กแล่ เอาเทียนมาจุดนะครับผม แสงไฟที่เจอนะครับผมบางทีเงาผีที่เกิดขึ้นในห้องนี้ อาจจะมาจากใครบางคนที่ อาจจะเป็นเงาของใครบางคนที่จุดเทียนเล่มนี้อยู่นะครับผมจึงทำให้เกิดเงาสูงใหญ่นะครับเพราะมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับผมมีการกล่าวขานและล่ำลือถึงเงาประหลาดนะครับหลายๆคนเรียกมันว่าผีที่มีความสูงเกือบเท่าหลังคานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนนะครับผมสำหรับเรื่องแสงไฟนะครับผมไม่สามารถที่จะทำให้มันสว่างโดยแสงสีขาวได้ทุกคนเพราะตรงนี้นะครับถูกรายล้อมด้วยคอนโดใหญ่ถึง8ตึกใหญ่ๆนะครับถ้าผมใช้ไฟสว่างแล้วบอกได้เลยว่าบ้าจ่างนะครับผม <laughs> แต่แสงไฟของผมอันนี้นะครับถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นจากภายนอกเพื่อ ว้าว เพื่อประโยชน์ของผมเองแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตของผมนะครับผมโอ้โหพี่ชาย โอ้โหเล็กแล่แป๊บหนึ่งทุกท่าน ไอ้สัตว์สนุกละมึงเอ้ยกูตากันนะยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผมนอกรั้วนะครับคอยสังเกตอยู่นะครับในจุดที่ผมบอกไอ้เล็กแล่ ขู่กูไอ้สัตว์กูไม่หมูเหมือนที่มึงเคยเจอมานะไม้อันนี้คืออะไรเอาไว้ทำอะไรวะอันนี้ผมขออนุมานในจุดแรกก่อนนะครับผมน่าจะมีใครบางคนเหยียบไม้อันนี้ขึ้นไปนะครับไม้งามอันนี้เพราะมีความแข็งมากสามารถรับน้ำหนักได้เป็น100 กิโลนะครับผมและขึ้นไปทำเหี้ยอะไรบางอย่างอยู่ข้างบนก็เป็นได้นะครับเพราะจังหวะเหลี่ยมระยะนะครับผมมันเป็นอะไรที่สอดคล้องกันยิ่งนักเหมือนมีบางอย่างต้องการที่จะไล่ผมออกมานะครับผมมึงพลาดและไอ้เล็กแล่นะกูไม่เหมือนกันกับน้องๆกลุ่มนั้นนะถามว่านั่น
ยังมีเหมือนความเคลื่อนไหวอยู่นะพี่
จุดไหนว่ามาเลยทีมงานผมอยู่ตรงนั้นครบนะครับทุกท่านไม่มีคนอื่นนะในพื้นที่นี้นอกจากกูแต่กับน้านะครับผม เราเจอกับจุดนี้แล้วครับทุกคน ที่หลายๆคนพูดถึงความน่ากลัวนะครับของเจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่ที่นี่จึงเกิดเป็นอะไรที่ต่อยอดแตกแขนงในเรื่องผีปีศาจนะครับที่น่ากลัว มายันผีหัวขาดนะ ผีตายท้องกลมกุมารเด็กอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดครับทุกท่านต้นโพก็น่ากลัวจริงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปหรือเจ้าพ่อเขาจะเล่นด้วยก็แล้วแต่นะครับผมข้อมูลที่น้องๆบอกนะครับเต็มไปด้วยเศษซากตุ๊กตานะครับที่พังแล้วก็เศษสารนะครับที่คนเอามาทิ้งแต่ผมจะไม่แตะจะไม่พังอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะพื้นที่นี้ทั้งหมดมีเจ้าของทั้งสิ้นนะครับผมมาเพื่อที่จะหาความจริงเท่านั้นให้กับท่านเจ้าของพื้นที่นะครับผมที่อาจจะไม่มีเวลามาตรวจตราจึงทำให้มีเรื่องบ้าๆบอๆเกิดขึ้นนะครับผม เหม็นมากครับทุกคน เราเจอกับที่นอนครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับทุกท่าน เราเจอกับ กระดาษเงินกระดาษทองที่เก่ามากครับทุกคน คืออะไรยังไงหรือแป๊บนึงนะ เริ่มสนุกแล้วครับทุกท่าน หรือว่า วัตถุเหล่านี้นะครับผม วัตถุเหล่านี้นะครับ เขาจะเอามาให้กับ นะครับ3 อัน คาบเหี้ยอะไรไม่รู้ครับผม ข้อมูลที่เราเจาะได้จากพี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับว่าในนี้ นะครับไม่มีคนไร้บ้านอาศัยอยู่แต่ขาจรเข้ามาทำกิจกรรมบางอย่างไม่แน่ใจนะครับผม โอ้โหพระเจ้าช่วย อะไรเต็มไปหมดเลยครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับผมชักน่าสนใจแล้วครับ เก้าอี้ตัวนี้นะครับผม น่าจะมีใครบางคนนะครับที่เอาไว้ใช้นั่งแล้วก็โอ้โหพระเจ้าช่วย อะไรวะเนี่ย แม่งปิดเหี้ยอะไรไว้วะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อะไรวะเนี่ย ใครมาเผาอะไรเล่นวะลักษณะเหมือนกางเกงในครับทุกคนกางเกงในผู้หญิงครับมีเหมือนกางเกงในผู้หญิงกับยกทรงครับผมไอ้เหี้ยโรคจิตเปล่าวะ มีรอยแฟตครับทุกคน เหมือนเป็นกางเกงในกับยกทรงค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ไม่แน่ใจว่าไปสอยจากคอนโดรอบๆนี้มาหรือเปล่านะครับผม บอกได้เลยนะครับสถานที่แบบนี้ถ้าจะให้ผมทำให้มีผีปลอมแม่งง่ายมากนะแต่มันไม่ใช่คอนเซปต์ของเรา มีคนอยู่หรือเปล่าครับ พี่ชายมีมีดไหมครับ อ๋อ พี่ชายไม่มีมีดแต่ผมเชื่อว่าพี่ชายน่าจะมีไม้หน้าสามเยอะนะครับพร้อมติดตะปูด้วย เฮ้ย มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กว่าเฮ้ย ทุกๆคนครับมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กจากด้านในครับทุกท่านพี่ชายกูว่าเมื่อกี้มึงเห็นนะพี่ชาย
ตรงป่าฝั่งขวา
หึ
พี่มีความเคลื่อนไหวครับพี่
ป่าไหนนี่ป่ะกูแตกแป๊บนึงนะครับ
เข้าไปครับพี่ตอนนี้ตรงมุมครับ
ตรงนี้ป่ะ วิสารเต็มเลยครับทุกท่าน โอ้โห มี item ด้วยครับทุกคน แต่ item นั้นไม่สำคัญเท่า ทรัพย์สมบัติของพี่ชายครับโอ้โห ทุกคนครับไอ้เหี้ยพี่ชายยิงสลิงครับผม ไม่ธรรมดาซะแล้วครับทุกท่าน พี่ชายสัตว์มึงอย่าเอาเข็มมาจิ้มกูนะ ถ้ามึงคิดจะเอาเข็มมาจิ้มกูนะ มึงกับกูตายกันไปข้างนะกูจับมึงส่งเจ้าหน้าที่ด้วยนะ หูยเสียงชัดเลยไอ้สัตว์ เสียงเหมือนมีมีดครับทุกท่าน ไอสัตว์ถ้าเป็นคนนะวางอาวุธนะ คุยกันดีๆแล้วนะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆท่านบอกกับผมนะครับว่าในนี้ไม่มีคนไร้บ้านอาศัยอยู่นะครับผม ถ้าคนที่จะอยู่ข้างในคือบอกได้เลยมีแต่คนไม่ดีนะครับ เชี่ย หูย ทุกๆคนต้องไม่เชื่อกับ บางอย่างที่อยู่เต็มพื้นไปหมดเลยครับทุกๆคน ไอสัตว์มีคนจริงๆครับทุกๆคน กูแตกนะมีคนวิ่งออกทางหลัง ไอ้เชี่ย
ใช่พี่มี
มีคนถือมีดจริงๆครับทุกๆคน ไอสัตว์วิ่งไปพร้อมมีดเลย แป๊บหนึ่งนะครับ
รับรองว่าไม่ใช่คนดีแน่พี่
ไอ้เหี้ยคนถือมีดไอ้สัตว์ มึงมีมีดมึงจะหนีกูทำไมวะสงสัยมันคงเห็นอะไรบางอย่างนะครับ กูว่าน่าจะคนแถวเนี้ยแหละ เหี้ย ทุกๆคนดูเลยครับ เต็มไปหมดเลยครับทุกท่าน อุปกรณ์อย่างเยอะครับทุกคน มีกินข้าวนะครับ แล้วก็ เยี่ยวตรงนี้เลยครับ แต่ที่รู้ๆไอสัตว์แม่งใช้โทรศัพท์ด้วย นะ ซื้อซิมมาเลย ยังมีเหลือไหมเอ่ย ตรงไหนนะ หูยไอ้เล็กแล่ชัดเจนครับทุกคน กูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ได้คำตอบแล้ว นะทุกๆคนครับผีถือมีดยาวเท่าศอกครับทุกคน นะหัวตัดด้วยไอ้สัตว์แต่งตัวเหมือนคนแถวนี้ครับทุกท่านวันนี้ ผมไม่ได้กลับมือเปล่าครับทุกคนผมเจอกับสิ่งบางอย่างครับทุกท่านเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับทุกท่าน389929เอาละมึงเอ้ยเหมือนเจ้าที่เขาบอกว่า ขอบใจมากนะ God Dragon ที่ช่วยลบล้างมลทินให้กับข้า <laughs> อย่างที่ผมบอก God Dragon นะครับถ้าผมจะทำให้มีผีง่ายนิดเดียวนะครับผมและถ้าผมจะทำจริงๆผมไม่แพ้ใครด้วยครับทุกท่านแต่คอนเซปต์ของผมทุกๆเรื่องผีนะครับผมทุกๆสถานที่ที่ทำให้เกิดเรื่องผีมันมีความน่ากลัวและเบื้องหลังความกลัว มันมีความจริงซ่อนอยู่ครับอยู่ที่ว่าเขาจะบอกคุณหรือไม่แค่นั้น